น้ำจิ้มน่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาสั่งกันนะคะ รอบนี้นะคะ ก็จะจัดส่งวันที่ 28 มีนานี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเอาน้ำจิ้มมาทำสุกี้แห้งค่ะ น้ำจิ้มสามารถหมักกับหมูได้เลยนะคะ ตอกไข่เข้าไป1ฟองหมูจะนุ่มค่ะ เอาหมูลงไปผัดให้สุก แล้วตามด้วยผักค่ะ ชอบทานผักแบบไหนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แต่หลักๆก็จะมีผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมวุ้นเส้นด้วยนะคะ ผัดผักให้สุกค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ แค่ใส่น้ำจิ้มของเราก็อร่อยแล้วค่ะ ผัดทุกอย่างให้สุกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปอีกรอบนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเข้มข้นนะคะ ก็ราดไปอีกรอบนึง เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ใครอยากลองชิม สามารถสั่งได้ที่ LINE แอดนะคะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คอมเมนต์ หรือกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ